สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thawornwadee creater ครับ พบกันเป็นประจำนะครับ เกี่ยวกับ trick แล้วก็เทคนิคดีๆในการใช้งานแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมต่างๆในโทรศัพท์มือถือครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำสำหรับคนที่ใช้ True Money Wallet แล้วติดปัญหาเรื่องการเปลี่ยนเบอร์โทร หลายๆคนอยากจะเปลี่ยนเบอร์โทร อยากจะเปลี่ยนอีเมลนะครับที่ใช้กับบัญชี True Money Wallet นะสำหรับคนที่ใช้ True Money Wallet อยู่ อย่างเช่นผมเนี่ยผมซื้อซิมมาใหม่ แล้วผมต้องการจะเปลี่ยนมาใช้เบอร์ใหม่ ผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ True Money Wallet วิธีการเปลี่ยนเบอร์โทรเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ True Money Wallet บอกว่ายังไม่มีนโยบายในการเปลี่ยนเบอร์โทรตรงนี้นะครับก็คือไม่สามารถเปลี่ยนได้ วิธีการเปลี่ยนมีอย่างเดียวก็คือจะต้องสมัครใหม่นะครับก็คือปิดบัญชีของเดิมแล้วก็สมัครใหม่ด้วยเบอร์ใหม่อ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะทำให้ดูนะครับวิธีการปิดเนี่ยเราก็สามารถแชทแล้วก็ให้ทางเจ้าหน้าที่ True Money Wallet ปิดบัญชีให้เราได้เลย หลังจากที่ปิดบัญชีเสร็จแล้วนะครับเราก็จะสมัครใหม่กัน ก็คือสรุปคลิปนี้จะได้ทั้ง สี่ อย่างเลย สี่ คอนเทนต์เลยก็คือ หนึ่ง วิธีการเปลี่ยนเบอร์โทรจะต้องปิดบัญชีและสมัครใหม่ สอง เปลี่ยนอีเมลเหมือนกันนะครับปิดบัญชีสมัครใหม่ อย่างที่ สาม ก็คือใครที่ไม่ต้องการที่จะใช้บัญชี True Money Wallet แล้วก็ปิดบัญชีซะนะครับข้อที่ สี่ ก็คือการสมัคร True Money Wallet ใหม่นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้ True Money Wallet มาก่อนนะครับก็สามารถสมัครตามขั้นตอนที่ผมจะทำไปด้วยในวันนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน เรามาเริ่มจากการเปิดแอป True Money Wallet ของเราขึ้นมานะครับเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเบอร์โทรศัพท์เนี่ยก็คืออย่างที่แอปบอกนะครับปัจจุบันยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้นะครับเราก็ทำการแชทกับทางเจ้าหน้าที่ True Money Wallet เลยนะครับที่เขียนว่าแชทกับเราด้านล่างนะฮะ พอเราเข้ามาในช่องแชทกับ True Money Wallet แล้วนะครับเขาก็จะติดต่อเราเข้ามานะครับคุยกับทาง เจ้าหน้าที่นะครับผ่านทางแชทนะครับเราก็เลือกการจัดการบัญชีนะครับเปลี่ยนแปลงข้อมูลการสมัครนะครับเราต้องการจะแก้ไขบัญชี หรือต้องการแก้ไขข้อมูลส่วนตัวนะครับหรือยกเลิกบัญชี True Money Wallet นะครับเราลองกดเข้าไปที่อันไหนก็ได้นะครับแก้ไขข้อมูลส่วนตัวก็ได้เหมือนกันเขาก็จะบอกว่าแก้ไขไม่ได้นะต้องปิดนะครับเห็นไหมเขาบอกว่า ทาง True Money Wallet เนี่ยนะครับ ไม่สามารถนะปัจจุบันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้นะครับก็คือต้องยกเลิกบัญชีปัจจุบันที่ใช้แล้วปิดบัญชีซะนะครับ เราก็กดปิดบัญชีนะครับยอมรับเงื่อนไขไปนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็ใช้เงินให้หมดก่อนนะฮะ หลังจากนั้นเขาจะให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ก็คือเบอร์โทรของเรานั่นเองนะครับ เราก็กรอกเบอร์ True Money Wallet เบอร์เก่าที่เราต้องการจะปิดไปนะครับผมก็จะใส่เบอร์ผมไปเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นมันจะให้ ใส่หมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะครับเราก็กรอกเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นจะให้ใส่อีเมลนะครับในการติดต่อกลับนะครับ เราก็ใส่อีเมลของเราในการรับข้อมูลไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ใส่ยอดคงเหลือในบัญชีนะครับเพื่อยืนยันว่าเป็นเราจริงๆนะครับผมมีศูนย์บาทผมก็ใส่เข้าไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับเขาจะแจ้งมานะครับขอบคุณสำหรับข้อมูลนะฮะกรณีข้อมูลถูกต้องครบถ้วนเจ้าหน้าที่จะดำเนินการภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เราก็จบการสนทนาแต่เพียงเท่านี้นะครับหลังจากนั้นเราก็รอนะครับประมาณหนึ่งวันนะครับผมรอประมาณ สิบกว่าชั่วโมงได้นะครับก็จะมีอีเมลเข้ามานะ มีอีเมลจาก True Money Wallet นะฮะ ส่งมาหาผมนะครับอีเมลที่ผมใส่ไว้นั่นแหละนะครับเขียนว่า True Money Wallet นะครับได้รับเรื่องที่ลูกค้าแจ้งเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ทำการปิดบัญชีให้เรียบร้อย ต่อไปเราจะมาสมัครกันใหม่นะครับเราก็เปิด True Money Wallet เข้ามานะครับแล้วเราก็เตรียมบัตรประชาชนมานะครับขั้นตอนการสมัครนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละขั้นตอนเลยนะครับให้เข้าไปที่คำว่าฉันด้านล่างนะครับหลังจากนั้นกดคำว่าสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ พอเรากดสมัครสมาชิกเข้าไปแล้วนะครับเราก็ทำการกรอกเบอร์โทรศัพท์นะครับที่เราใช้หรือว่าเบอร์ True Money Wallet ของเรานะครับอันใหม่นั่นเองนะครับที่เราจะสมัครใหม่เนี่ยนะ หลังจากกรอกไปเสร็จเรียบร้อยนะครับมันจะส่งรหัส โอ ที พี มาให้ที่เบอร์โทรศัพท์มือถือของเรานะครับเราก็กรอก โอ ที พี ที่มันส่งมาให้ทางข้อความ พอผมใส่รหัสยืนยันไปเสร็จเรียบร้อยนะครับมันก็จะให้เราสมัครบริการได้แล้วนะครับขั้นตอนนี้นะครับมันต้องการเช็คเฉยๆว่าซิมอยู่กับเราหรือเปล่านะครับ เราก็สแกนบัตรประชาชนที่เราเตรียมไว้นะครับ เราก็เอามาวางนะครับวางให้ตรงๆนะครับให้ตรงกับขอบที่เขากำหนดไว้นะครับจะมีกำหนดขอบบาร์โค้ดแล้วก็กำหนดกรอบรูปนะครับพอสแกนเสร็จเรียบร้อยนะครับจะมาสแกนด้านหลังบัตรอีกหนึ่งครั้งนะครับด้านหลังบัตร ให้อยู่ในกรอบที่เขากำหนดไว้นะครับ สแกนเสร็จเรียบร้อยนะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ อาจจะมีเติม รหัสบัตร ด้านหลังบ้างเล็กน้อยนะครับกรณีข้อมูลไม่ครบถ้วนเราก็กรอกเข้าไปตามแบบฟอร์ม หลังจากนั้นเราจะมาสแกนใบหน้านะครับ เราก็สแกนใบหน้า ด้วยกล้องหน้า เขาให้กระพริบตาทั้งสองข้างหนึ่งสองครั้งนะครับเราก็ทำการสแกนใบหน้าของเรานะครับ หลังจากนั้นเราใส่อีเมลนะครับถ้าใครต้องการเปลี่ยนอีเมลก็สามารถเปลี่ยนในขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับประกอบด้วยตัวเลขและตัวอักษรนะครับเราก็ใส่รหัสผ่านหลังจากนั้นเราใส่รหัสพินที่เราต้องการตั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือรหัสปลดล็อกในการเข้าแอป True Money Wallet ของเรานั่นเองนะครับยืนยันสองครั้งนะครับ พอใส่ยืนยันเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมากรอกข้อมูลสำหรับการติดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็น อาชีพนะครับ เราก็เลือกไปนะครับเป็นนักเรียนนักศึกษาก็เลือกไปนะครับผมเลือกเป็นรับจ้างนะครับ ใส่ชื่อที่อยู่จังหวัดอำเภอตำบลเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเรากดตกลงได้เลยนะครับยืนยันการสมัครนั่นเอง ทีนี้เราก็สามารถเริ่มต้นใช้งาน True Money Wallet ได้แล้วนะครับก็สามารถ รับเงินได้แล้วนะครับ โอนเงินจ่ายเงินอะไรได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์กันสักหน่อยสมัครเสร็จแล้วนะครับ อ่ะเราก็สามารถถ่ายรูปชึบอ่ะเพื่อเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ของแอป True Money Wallet ของเรา นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ วิธีการสมัคร True Money Wallet ครับ เป็นยังไงบ้างครับ วิธีการเปลี่ยนเบอร์โทรของ True Money Wallet หรือว่าการปิดบัญชีและการสมัคร True Money Wallet ใหม่นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Thawornwadee creator ด้วยนะครับทำแล้วติดปัญหาไม่ได้ตรงไหน สามารถคอมเมนต์สอบถามลงมาที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฮะสวัสดีครับ